รายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ช่วยไปกดช่องใหม่ผมด้วยนะครับ ไปกดติดตาม ชื่อว่าช่องปรัชญาของกิจ Channel ครับ วันนี้ผมมีหนังสือ Pocket Book มาขายนะครับเล่มละ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นหนังสือที่ผมแต่งเองนะครับ ใช้ประสบการณ์ หกสิบสอง ปีครับ ชื่อว่าการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจนะครับ เล่มละ สองร้อยเก้าสิบ บาท คดีของทนายท่านหนึ่งนะครับ ก็ตั้งแต่มาต่อกรกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นั่นก็คือทนายตั้มครับ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หลังจากที่ออกมาโพสต์ถึงคุณชูวิทย์เรื่องกับเงินหกล้านบาท โพสต์เรื่องถุงเงินครับคำว่าถุงเงินนี้คงจะไปหลอกหลอนทนายตั้มอีกนานแสนนาน ชั่วกับกายกับกาปรวสารเลย ทีเดียวนะครับ คนเราเวลาโด่งดังแล้ว ก็มักจะกล้ามักจะกลาง มักจะลืมตัว แล้วหลังจากนั้นก็ตกพวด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 มาเลยนะครับ ผมมีประสบการณ์นี้มาก่อนในชีวิต สมัยที่ผมรุ่งโรจน์นั้นนะยังหนัก ผมก็มีความมั่นใจตัวเองสูง ก็กล้าที่จะลุยทุกเรื่องราวทุกรูปแบบ แล้วปรากฏว่าพอพลาดไปทีเดียว เหมือนกับตกบันไดสูงๆครับ ตกตีลังกาตีลังกาตีลังกาไม่เป็นท่าเลยทีเดียว กว่าจะตั้งสติกลับมาได้ มันก็ใช้เวลาพอสมควร แต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีงามจริงๆ กรณีนี้กับทนายตั้มก็เช่นกัน ถ้ารอดปากเหี่ยวปากกา ปากคุณชูวิทย์มาได้ ก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดียิ่ง แต่ทนายตั้มก็ยังไม่หยุดครับ ไม่ยอมที่จะหยุด เวลามันเลือดเข้าตาแล้ว แล้วไม่มีเทรนเนอร์ดีๆ มันก็มักจะออกมาเป็นอย่างนี้ โดยการโพสต์กระตุ้นเตือนในกรณีที่ดินของชูชูวิทย์ครับ ที่ดินที่บริจาคเป็นที่สาธารณะ บริจาคหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ทำเป็นสวนสาธารณะ แล้วก็เอาคืน แต่เรื่องนี้ครับ คดีนี้มันอีกยาวนานมาก นานแสนนานเลยทีเดียวครับ เอามาพูดตอนนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เพียงแต่พูดแก้เกี้ยว พูดแก้เก้อไปเท่านั้นเองนะครับ ทนายตั้ม แล้วจากนั้นก็มีหลายกระแสมาลุมมาตุ้มทนายตั้มนะครับ ไม่ว่าจะทนายนิด้า ซึ่งทนายตั้มไปพูดถึงเธอ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของลุงพล ในการไปทำดีให้ลุงพล แล้วก็มีทนายอันออกมาตอบโต้ ออกมาแชร์สลิป ห้าแสนบาท แล้วก็ยังมีหลายต่อหลายคนนะครับที่รุมกระหน่ำโซลาร์เซลล์ ไม่ว่าจะเป็นคุณแซน แห่งเรือสำราญ แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มารุมมาตุ้มกันเยอะแยะมากมาย จนวันนี้ครับคุณชูวิทย์ก็ออกมาอีกแล้วแต่งานนี้ ถ้าเป็นจริงนะผมวิงวอนนะ ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงถ้าเป็นจริง ทนายตั้มรอดยาก รอดยากจริง รอดอะไรครับรอดที่จะไปติดคุกตัดตารางยาก ยากมาก คุณชูวิทย์เขาออกมาโพสต์ครับแต่ไม่ได้พูดถึงทนายตั้มนะ มาโพสต์ โพสต์ในเพจของเขาครับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ เขาบอกว่าทนายคนดี ชอบแถลงข่าวช่วยประชาชน รวยแค่ข้ามคืน จนคงสงสัยไปทั่วทำไมรวยเร็วจัง ที่แท้เบื้องหลังทำพนันออนไลน์หุ้นกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ตัวเตี้ยเตี้ยอายุประมาณห้าสิบปี ชื่อเว็บ เฮงเกม มีญาติชื่อแจ็คดูแลเว็บให้ มีหน้าเล่า ว่าความให้แก่ตายไม่มีทางได้นาฬิกาปาเตะเป็นถาด เสื้อตัวละแสน รถปอร์เช่ คนที่รู้คือตำรวจใหญ่ฉายาเทพ จอจาน ที่ต้องหลับตาลงข้างเพราะใช้งานสนิทกันอยู่ วันสองวันนี้จะมีเพจดังออกมาแฉอีกเป็นพวน คอยรับให้ดีทนายดังตกสวรรค์ นี่ขอย้ำนะครับเขายังไม่ได้เอ่ยชื่อทนายตั้มแม้แต่คำเดียวครับ เอามาฟังต่อ ตอนนี้ตำรวจใหญ่คุมไซเบอร์กำลังขุดข้อมูลอยู่เร็วๆนี้มีข่าวใหญ่ รูปน้องรักของทนายเริ่มทยอยออกให้เห็นก่อน ดูแล้วเหมือนดาว คุก ดาวคุกนะครับ เชื่อแล้วพี่ชายมาไกลเกินฝันก่อนทนายจะดังหากินกับการรับคดียา พอได้เงินมากง่ายและเร็ว ไม่รับทำคดีอื่นให้เสียเวลาอย่างคดีดาราสาวดังลูกครึ่ง ใช้เอกสารปลอมใช้เอกสารตำรวจปลอมมร้อยทับสอง บินป๋อหนีไปต่างประเทศทันที วิ่งอัยการสั่งไม่ฟ้อง แม้ตำรวจแย้งแต่อัยการสูงสุดยืนยันสั่งไม่ฟ้องตัวเองรอด โบยให้ลูกน้องโดนฟ้องคนเดียวอีกสองคนหนีเข้ากลีบเมฆ สำนักงานทนายกำไรต่อปีเท่ารายได้มนุษย์เงินเดือน อันนี้ต้องเว้นนะครับอันนั้นมันจบไปตอนเลยนะหนีเข้ากลีบเมฆแล้วก็ต้องเว้นระยะหน่อยแล้วก็มาต่อว่าสำนักทนายความกำไรต่อปีเท่ารายได้มนุษย์เงินเดือน แต่ใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าบ้าแบรนด์เนม บ้านหลังละเกือบร้อยล้าน ส่งลูกเรียนเมืองนอกทุกครั้งที่ไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่ใช่ดิผมไม่มีวรรคอีกแล้ว บ้านหลังละเกือบร้อยล้าน ส่งลูกเรียนเมืองนอก ทุกครั้งที่ไปเที่ยวต่างประเทศมีลูกน้องนายตำรวจใหญ่เทพจอจาน มารับถึงสนามบินเข็นรถให้ ช้อปปิ้งหลักล้านปนเปื้อเมีย ภาษีไม่เคยจ่าย เพราะเงินที่ได้แบบเทาๆเอาไปซุกไว้ในบัญชีพี่เมียชื่อปอป่า โปรดติดตามตอนต่อไป เมื่อรักจะออกแสงต้องไม่ร้องงอแง บาดแผลต้องไร้ร่องรอยแต่สัมภเสสัมภเวสีใหม่ ต้องมาเจอสัมภเวสีแก่รอบจัดคนดูจะได้ปิดตารุนนะครับ คุณชูวิทย์นะผมไม่รู้ท่านท่านเขียนเองหรือเปล่านะ ถ้าท่านเขียนเองนั่นถือว่าท่านเป็นนักเขียน ดีๆนักเขียน คุณภาพได้คนหนึ่งเลย จริงๆนะ เพราะว่า ชัดมาก แล้วก็อธิบายครบถ้วนกระบวนการมีลูกหยอด ว่าสุดยอดจริงๆนะครับ คุณชูวิทย์ไม่ได้เอ่ยชื่อทนายตั้มในเพจนะครับปรากฏว่าก็มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย คือส่วนมากก็จะเห็นด้วยกับคุณชูวิทย์แหละครับเพราะว่าเพจของคุณชูวิทย์ แฟนเพจเขาก็จะต้องเป็นพวกคุณชูวิทย์ ก็จะมีคน ที่ไม่ใช่พวก ก็ไม่ค่อยกล้าออกมาคอมเมนต์อะไรมากมายไม่ค่อยกล้ามาตำหนิเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนแฟนเพจคุณชูวิทย์เขารุมยำรุมกระทืบก็ได้แต่อ่านเฉยๆแต่ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นคนที่มาคอมเมนต์คือทนายตั้มครับ ทนายตั้มก็พูดเป็นทำนองว่าเขียนเป็นทำนองว่าว่า มีหลักฐานเพียงพอไหม นะถ้าไม่มีหลักฐานเพียงพอในการพูดแบบนี้ก็ต้องรับผิดชอบคำพูดด้วย ส่วนน้องชายน้องชายต่างมารดานะ ต่างมารดาหรือเปล่าไม่รู้น้อง น้องชายอ่ะจะไม่ใช่น้องที่คลานตามกันมา พ่อเดียวกันแม่เดียวกันนะ เขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับทนายตั้มครับอันนี้มันก็เรื่องของเขาถ้ามีหลักฐานจริงเขาจับเขาติดคุกไปเลย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย นะทนายตั้มก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้แต่ไม่ได้พูดถึงเทพจอจาน ไม่ได้พูดถึงพี่ชายปอป่า การที่คุณชูวิทย์ออกมาโพสต์อย่างนี้ ไม่รู้ใครรู้ไหมแต่ผมก็รู้ว่าเป็นทนายตั้มเพราะตอนนี้เป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่สองคนคุณชูวิทย์คงไม่พูด ไปถึงทนายเดชาคงไม่พูดไปถึงทนายอนันตชัยอนันตชัยนี่ไม่พูดแน่ คงไม่พูดไปถึงทนาย หลายต่อหลายคนนะครับไม่พูดเขาไม่ได้มีกรณีขัดแย้งอะไรกับคุณชูวิทย์ก็คงจะเป็นทนายตั้มนี่แหละ แล้วทนายตั้มก็ออกมาโพสต์แบบนี้แต่ผมดูแล้ว คุณชูวิทย์ก็คงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรหรอกครับผมดูเลยนะเพราะว่า ไม่ได้เอ่ยชื่อนามสกุล แต่ก็ไม่รู้แล้วแต่ทนายเขาก็จะจัดการกันเอง ว่าผิดถูกเป็นยังไงก็ว่ากันไป แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับหนาวแน่ หนาวแน่ๆเพราะใครก็ตามที่ไปยุ่งเกี่ยวกับพนันออนไลน์มักมีอันเป็นไปทั้งสิ้น แล้วใครก็ตามที่ร่ำรวยนะครับโดยเฉพาะขับ รถซุปเปอร์คาร์ ก็จะโดนสอยร่วงไปทีละคนสองคนคนสองคนไม่รู้ซุปเปอร์คาร์นี่มันเป็นรถผีสิงหรือยังไง คนที่ขับก็ไปนอนอยู่ในคุกเยอะแยะมากมาย นะ ที่พอจำได้ก็มี ไอ้ต้นเรื่องไอ้เจ้าพ่อ Forex สาม ดี ชื่ออะไรวะ นั่นแหละ ก็ไปติดคุกอยู่ แทนไทยก็เพิ่งตามไป นะครับแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคน ก็ส่วนมากจะสับขับรถซุปเปอร์คาร์เท่านั้นแหละครับ นั่นแหละ แล้วผมจะบอกให้ว่ามันอันตรายยังไงรู้ป่ะครับ คือคนที่มีชื่อเสียงนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์หรือคนหลายต่อหลายคน จะเป็นทนายตั้มเป็นอัจฉริยะเป็นเดชา หรือเป็นใครก็แล้วแต่ซึ่งเป็นเน็ตไอดอลเป็นยูทูบเบอร์นะครับเวลาที่จะทะเลาะกับใครจะมีปัญหากับใครมักจะมีคนส่งข้อมูลมา ส่งข้อมูลมาเยอะแยะเลยขนาดผมนี่นะครับไม่ได้โด่งดังอะไรเท่าไหร่ไม่ได้มีชื่อเสียงเทียบเท่าชั้นพวกเขาครับ แต่ฝีมือนี่ผมก็ไม่เป็นรองพวกนี้นะ ก็ยังมีคนส่ง ส่งนู่นส่งนี่มา ให้เยอะแยะมากมายไปหมดเลย นะครับเป็นข้อมูลเราก็ต้องมากลั่นกรองมาดูซิว่าเฮ้ยมันมีหลักฐานจริงไหมมันอะไรจริงไหมเราก็ถึงจะค่อยนำเสนอค่อยจะพูดไป ครับคนอย่างนี้ก็มีอย่างเช่นกรณี คุณชูวิทย์เนี่ย ตอนนี้คนที่มีปัญหากับทนายตั้มก็จะส่งข้อมูลป้อนข้อมูลป้อนโอ้โหเยอะแยะมากมาย เลยทีเดียวครับก็ต้องตั้งการ์ดให้สูงก็ต้องระวัง แต่ถ้าเกิดว่าทำผิดจริงก็ต้องยอมรับผิด ถ้าไปยุ่งกับทนายออนไลน์จริงก็ไปติดคุกก็เท่านั้นเองตอนนี้ก็เอาเงินที่มีอยู่จัดแจงให้เป็นเงินสดให้ได้ แล้วก็ไป ไปฝังดิน แต่ฝังดินเดี๋ยวนี้ไปฝังแบบสมัยก่อนไม่ได้นะเดี๋ยวปลวกมันจะแดก ก็จะต้องทำไงจะเป็นตู้เซฟไหม ตู้เซฟ ก็ไม่ได้เดี๋ยวลืมเบอร์เป็นตู้เซฟเนี่ยแต่ไม่ต้องไม่ต้องใส่เบอร์ครับไม่ต้องล็อกว่างั้นเนี่ยไม่ต้องใส่รหัส แล้วก็ขุดดินแล้วก็ฝังไว้ ฝังไว้ฝังไว้ฝังในบ้านนั่นแหละครับ จะดีที่สุดแล้วก็ไปติดคุกมันจะติดร้อยปีสองร้อยปีมันก็ติดได้แค่เท่าไหร่นะยี่สิบปีหรือไง ไม่รู้กี่สิบปีก็จำไม่ได้ละนะก็ติดไปติดไปติดมาเดี๋ยวก็ออกมา ออกมาก็มาใช้เงินมาเสริมสุข ครับอย่างคุณแชร์ชมอยก็ออกมาตั้งนานแล้ว แล้วไม่รู้ท่านเอาเงินไปฝังดินไว้หรือเปล่าถ้าฝังดินไว้ก็ออกมาก็เสวยสุข ตอนนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมอย่างนั้นเลยครับจะดีที่สุดเพราะฉะนั้นมันโดนยึดทรัพย์โดนอะไรหมดเลยติดคุกออกมากลับมาก็เป็นหมาตัวหนึ่งบางคนรวยนะมีเงินเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านแต่ไม่เคยช่วยเหลือพี่น้องไม่เคยแบ่งปันใครเลย เวลาหมดตัวมาพวกนี้เขาสมน้ำหน้าเขาไม่กลับมาช่วยเหลืออะไร นะแล้วก็ต้องระวัง ผมก็เตือนทุกคนนะ ว่าอย่ายุ่งกับคุณชูวิทย์ คุณอัจฉริยะก็ระวังนะอย่ายุ่งกับคุณชูวิทย์ เชื่อไม่คุ้มหรอก ไม่คุ้มหรอกตอนนี้เราก็ต้องรอนะถ้าเรายุ่งกับคุณชูวิทย์รอต้อง ชูวิทย์ขาลงก่อนไปทำอะไรที่ผิดผิดพลาดพลาด เราค่อยไปยุ่งกับคุณชูวิทย์ตอนนั้นครับตอนนี้แบบเขาลุ่งมากเขาพุ่งมาก ก็อย่าไปยุ่งเขาดีที่สุดมันไม่คุ้ม ไม่คุ้ม จริงๆตอนนี้ทนายตั้มก็เครียดแน่เลย เครียดแล้วก็คงทบทวนตัวเองว่ากูไม่น่า กูไม่น่าไปยุ่งกับมันเลยไอ้ชูวิทย์นี่แหละ ไม่น่าอะไรแม่งมาบันดาลใจให้กูไปยุ่งกับมัน นี่น่าเลย แต่คืออย่างทนายตั้มก็ต้องเจอแบบนี้ทุกครั้งเพราะงานแต่ละงานที่เขาเปิดแต่ละแผลแต่ละแผลเนี่ยคือระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับโจ้นะครับผู้กำกับโจ้ออกมาจากคุกเมื่อไหร่ทนายตั้มก็ต้องมีหนาวหนาวร้อนๆเชื่อผมเลย ถึงไม่ออกมาก็ยังหนาวหนาวร้อนๆเลยเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับแล้วมันเป็นเรื่องที่เสี่ยงจริงๆก็ว่ากันไปแล้วก็จะมาดูกันต่อไปว่าตกลงเรื่องที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดออกมาแฉ ว่าทนายคนหนึ่งไปยุ่งกับ เว็บพนันออนไลน์มันจะจริงหรือไม่จริงก็ดูกันต่อไปนะครับก็ผมก็ภาวนาว่าอย่าให้เป็นเรื่องจริงเลย นะ อย่าเป็นเรื่องจริงดีที่สุดเพราะว่า มันไม่ควรที่จะเป็นเรื่องจริงหรอกนะ ถึงผมไม่ได้ชอบทนายตั้มแต่ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้เกลียดทนายตั้ม นะ นี่ก็ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับผมมีหน้าที่เสนอครับในแนวของผม ใครชอบผมก็ดีใจใครไม่ชอบ ผมก็ไม่สนใจครับผม ผมไม่รู้จะทำไงให้ใครมาชอบกันทั้งหมด สำหรับคนที่เห็นต่างก็คอมเมนต์เข้ามาดูด่าว่ากล่าวให้ของลับ ให้คำหยาบคายได้หมดเรียกไอ้ดำเรียกไอ้ควายได้ทั้งนั้นเลยครับผมเปิดช่องให้นำเสนอมาถ้าเป็นความสุขของทุกท่าน ก็อัดกันมาเต็มๆ ไปเลยผมไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ ที่สนใจก็คือผมขายหนังสือครับชื่อว่าหนังสือปรัชญาไม่ใช่หนังสือปรัชญาหนังสือการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจผมขายสองร้อยเก้าสิบบาท นะครับทำไมถึงขายแพงก็ผมเข้ากองทุน กองทุนโครงการ แบ่งปัน ผู้ยากไร้นะครับแล้วก็แบ่งอาหารให้กับหมาเร่ร่อน เขาก็จะเอาเงินไปทำเริ่มตั้งแต่เดือนนี้นะครับ สำหรับท่านที่จะสนับสนุนสินค้าก็เข้าไปดูในช่องไปเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ก็จะมีพิธีบวงสรวงใหญ่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับผมจะบวงสรวง ใหญ่มีโรงทานมีจุดเทียนเสริมดวงชะตาด้วยก็ถ้าจะมาร่วมทำบุญก็ ติดต่อเข้ามาครับใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook กิจพลเดชวิสัยนะครับ โรงทานถ้าใครจะมาตั้งก็ติดต่อมาถ้าไม่ตั้งแต่อยากจะช่วยก็บูธละ สามพัน บาทเดี๋ยวจะมีคนทำให้แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ดู ถ้าจะ บว ร่วม ร่วมบวงสรวงนะครับร่วมสนับสนุนค่า ของบวงสรวงก็ตามกำลังศรัทธาแต่ถ้าจะจุดเทียนเสริมดวงชะตาก็เล่มละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับ สำหรับท่านที่ จะสนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ วันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้